สวัสดีครับเพราะผมแบบมาร์ชมาร์ชครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องครับแกะกล่องแล้วครับยาวๆเลยครับช่วงโควิดก็ มีแต่ของมาเพิ่มครับ นี่เป็นตัวกล่องนี้นะครับ มา คัตเตอร์พร้อม นอกจากตรงริมๆก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้ นี่ตรงนี้เขามีกอเทปให้ครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นรอยไหมนะฮะ ชึบ ชึบอ่ะ เรียบร้อยไปหนึ่งชั้น มาต่ออีกชั้นหนึ่งเลยครับ เขาแพ็คมาดีนะเนี่ย นี่ตรงนี้โอ้ นี่จะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว ตรงนี้ ชึบ นี่ เรียบร้อยครับหลุด ฝั่งนี้หลุดแล้วแต่ฝั่งนี้ไม่ขาดนะ โอ้ แต่ก่อนเกือบไหม เขาแพ็คแน่นดีนะฮะ ของกันกระแทกนี่ แน่นมากครับ พอได้แล้วครับ อ๋อ ข้างหลังมีสกอตเทปอยู่ครับ นี่ตรงนี้มันแกะไม่ออกครับ
โหนิ้วก็หายไปแล้ว
อ่ะ เรียบร้อยฮะ นังเทียร่าเลยครับ ชึบ ขีดเลยได้ไหม ชึบ มันคืออะไรครับเนี่ย60 เซนติเมตร LED Portable Photo Studio เป็นน่าจะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็แบบมีแสงไฟส่องอยู่ข้างในครับ เป็นกล่องๆเฮ้ยจะทำไมกล่องมันแบนจังเลยอะ อ่ะ นี่ตรงนี้เปิดได้ครับ What? อ๋อ มันมีล็อก นี่ ต้องดึงก่อนฮะ ผมก็ว่าทำไมเปิดไม่ออก ส่วนตรงนี้ อ๋อ เปิดสองฝั่ง ปึ๊บเฮ้ย มันดำๆครับ มันสีดำๆครับ ชึบอ่ะ เดี๋ยวนอนให้ดูครับ เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนพอเห็นไหมครับ ดำๆอ่ะ มันรูปร่างเหมือนจะเป็นกระเป๋ามากกว่ากล่องฮะ มา ต้องลองดึงออกมาดู โอ้ โห ใหญ่มากจริงๆอะ กล่องไปก่อนนะ อ๋อ หรือว่าเขาจะแบบเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็กางฝึบออกมาข้างหน้าอย่างงี้ป่ะ แล้วก็สามารถส่ง LED เข้าไปข้างในได้ เดี๋ยวขอดูของข้างหน้าก่อน มันมีของเหน็บให้ด้วย นี่ เป็นเหมือนจะปลั๊กไฟชาร์จนะครับ นี่ แล้วก็ โห อันนี้คือเขาเป็นโฟมล็อกมาให้นะครับ ตรงนี้ เหมือนว่าป้องกันกระแทกครับ แล้วก็เนี้ยเหมือนจะเป็นปุ่มเร่งเสียงหรือเบาเสียงอะไรสักอย่าง ไม่ ต้องเป็นแสง เพราะว่าอันนี้เป็น LED ใช่ใช่ ผมว่าใช่แน่ๆเลย นะ นำมาดูข้างในกันเลยครับ เป็นกระดุมเม็ดเดียว เปิดปึ๊ก อ๋อ โอ้ คุณตากล้องครับ คือผมช็อตนี้ <laughs> ปึ้ง แล้วผมว่ามันต้องกางขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแน่ๆเลย อุ้ย โอเวอร์มาก โต๊ะแค่นี้ต้องเปลี่ยนเป็นทางยาวแล้วครับ ทางสั้นไม่พอนะครับ นี่ แล้วตรงนี้นี่ โอ้โห นี่มันจะแปะกันได้ใช่ไหมได้ผมเดา <laughs> คือตอนนี้มันใหญ่มากแล้วผมก็อึ้งมากด้วยนะ นี่อันนี้เปิดมาได้อีกฝั่งนึง อ้าวปิดหน้าผมมิดเลยทีนี้ ยะ ประกอบก่อน เดี๋ยวค่อยไปพูดด้านหน้าได้ นี่ เหมือนจะมี blue screen green screen ให้ด้วยนะนี่นะแต่ที่ผมดูนะ อ้าวพังเลยเฮ้ย นี่นะครับจากที่ผมรื้อดูนะครับผมเจอผ้าเต็มไปหมดเลยครับมีหลายสีเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่ดูเลยแล้วกันครับมีอันแรกครับเป็นผ้าสีน้ำเงินแล้วก็ผ้าสีเขียวผ้าสีแดงครับ แล้วก็ มีอีกอันนึงครับแต่ว่า มันเหมือนจะเป็นคนละเนื้อกันครับอันนี้จะมันกว่าครับเหมือนจะเป็นพวก PVC อะไรเงี้ยครับ มีสีขาวมีสี เนื้อครับมีอันนึงแล้วก็สีดำอีกอันนึงครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนกล่องมันแปลกๆครับมันมีแค่3ด้านเองครับเนี่ย1 2 3แต่ผมต้องรื้อออกมาดูก่อนว่ามีไหมชุบ นี่ฮะอีกด้านหนึ่ง โอ้โห
มันก็จะปิดเป็นลูกเต๋าใช่ไหม
มันจะปิดเป็นแบบ ลูกบาศก์พอดีเลยลูกบาศก์ลูกเต๋า อันนี้นะทุกด้านสามารถถอดออกได้หมดเลยครับเพราะว่าที่อยู่ตรงขอบๆของมันนะครับจะเป็นตีนตุ๊กแกครับเวลามันติดกันมันจะแบบดังแปะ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 ครับที่มันออกมาในคลิปนะครับนี่ ตอนนี้ปิดครบทุกด้านแล้วตรงนี้น่าจะเปิดได้ใช่ไหม นี่ครับเปิดได้จริงๆด้วยครับ แง่ แล้วเวลาถ่ายก็วางของไว้ข้างในเสร็จปุ๊บก็อ๋อ ไอ้พวกนี้นะครับน่าจะเป็นพวก blue screen green screen ครับทำให้เวลาถ่ายรูปตัดต่อน่ะง่ายขึ้น นะหรือเราจะเอาฉากสีอื่นเข้ามาใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาสักอันหนึ่งแล้วกันครับเป็น blue screen นี่นะครับตรงนี้ผมเจอไฟแล้วครับที่เขาบอกว่าเป็น LED box นะเนี่ยนี่เจอไฟแล้วตรงนี้ มีสองแถบเนี่ย ตรงนี้ แต่ที่ผมสงสัยนะครับเมื่อกี้ครับตรงข้างหลังอ่ะผมไปเจอเป็นแบบ ตีนตุ๊กแกเปิดออกมาได้ครับ แต่ว่ามันไม่สามารถมองออกมาข้างนอกได้เนี่ย อ๋อนี่ ตรงขาวๆนี่ก็เป็นไอ้นี่เหมือนกันครับ นี่ แง่ นี่ อย่างนี้เราก็สามารถถ่ายภาพจากด้านบนได้แล้วครับ แล้วก็ปิดไปก่อนแล้วกันจุ๊บ เรียบร้อยแล้วก็ที่ผมดูรอบๆนะครับมันจะเป็นแบบ เนื้อสีเงินๆนะครับ เขาน่าจะท้องแข็งได้ดีครับ ก็เลยมาติดไว้รอบๆส่วนใหญ่ไอ้ตัวติดของพวกนี้นะครับมันจะเป็นตีนตุ๊กแกหมดเลยครับเพราะว่า มันจะถอดตอนออกเข้าได้ง่าย เรามาดูภาพรวมกล่องกันเลยครับนี่ตรงนี้จะเป็นที่เปิดจากด้านหน้าแล้วก็ถ่ายรูปลงไปด้านในครับ ชุบ ปิด นี่ผมเจอสายไฟ LED ด้านในนะครับ มันต้องเอาไปเสียบกับอันที่ผมเจอตอนแรกสุดแน่ๆเลย วางไว้ก่อน ปลายสายจะมี2อันนะครับน่าจะเป็น2แถบ ชึบ อ่ะ ได้แล้วครับ ผิดด้านนะ เอาเป็นด้านนี้ครับนี่มันจะต่อกันได้ ชึบใส่ไป ชึบอ่ะ เรียบร้อยครับ งั้นเนี่ยผมจะลองเก็บสายไฟเลยนะครับว่ามันจะเปิด LED ได้เลยไหมฮะ เฮ้ย ไฟติดครับไฟติดเดี๋ยว ชุบอ่ะ ชุบ นี่ ไฟติดแล้ว ตัวที่ผมเจอที่เป็นตัวหมุนๆนะครับมันเป็นตัวปรับแสงจริงๆด้วยครับนี่ ปรับแสงเบาแล้วปรับแสงแรง สามารถวางของไว้ด้านในแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูทีละล็อกทีละล็อกนะครับนี่ อันนี้เปิดเป็นล็อกแรก ล็อกที่2ล็อกที่3 4แล้วก็5แล้วก็6 7 8แล้วก็9แล้วก็แม็กครับนี่10คือแม็กอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ฉากที่ผมเอาออกมาตอนแรกให้ดูครับ นี่ อ๋อนี่อุ๊บผมเจอแล้วครับ มันจะมีตีตุ๊กแกอยู่ด้านหลังนะครับ2อันนี่ แถบเอียงๆนี้ อีกข้างนึงก็จะเอียงฝั่งนู้นนะ อ่ะดึงมา นี่ฉากนี้คือเป็น blue screen ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอแม่ยืมเงินตัดต่อแล้ว แล้วก็ด้านบนนะครับ ไฟเนี่ยที่มันดูอ่อนๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีไอ้ตีนตุ๊กแกเนี่ยบังอยู่ครับ นี่ถ้าถอดออกมันจะจ้าขึ้น แง่ จุ๊บ เดี๋ยวถ้าเกิดผมลองถ่ายรูปมันอันเนี้ย ผมจะเอามาแปะในคลิปแล้วกันนะ นี่ ถ่ายจากข้างบนได้ครับ นี่ มันจะมีรูไว้ถ่ายอยู่ครับ นี่กล้องสามารถเข้าถ่ายได้พอดีเลยฮะเดี๋ยวผมจะลองหาสักอย่างหนึ่งมาวางในนี้ดูครับ เอาเป็นนี่ <laughs> นี่ครับ <laughs> เพิ่งจะรีวิวเลยครับ อ่ะ ตากล้องลองถ่ายดูเลยนะ นี่นะครับ เครื่องล้างเจลแอลกอฮอล์ครับ เครื่องล้างมือครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปเลยสำหรับเจ้าตัว 60 เซนติเมตร LED Portable Photo Studio ตัวนี้นะครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีผลงานผมจะเอามาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในแบบมาร์ชมาร์ชครับ